สวัสดีครับวันนี้พบกับผม TKC Studio นะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับแอปลง mod skin นะครับผมเป็นแอป ดี เอ็น Turbo Pro นะครับผมนะที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแปลงเอ่อ interface ใหม่นะครับผมนะ ก็แอปนี้นะครับเป็นแอปลง mod skin ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหลุดนะครับแต่ว่ามันจะมี bug อยู่นะครับแอปนี้นะครับผมใครที่รับได้นะครับก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกแอปหนึ่งนะครับผมเอ่อ เป็นแอป skin นะครับผม Skin to เอ โอ วี นะครับจะมีอยู่ สองสาม แอปนะครับที่ใช้ลง mod skin นะเพื่อนๆนะโอเคนี่จะมีแอปนี้แอปหนึ่งนะครับผมอ่ามีสองแอปนะที่ใช้ลงนะครับและเดินเพื่อนจะเลือกใช้นะครับผมบางคนนะครับ ใช้แอปนี้อาจจะดีกว่าแอปนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะอ่าในวันนี้ผมจะมาสอนใช้แอปนี้นะครับเพื่อเขาเพิ่งอัปเดตมานะครับผมอ่า ก็เรื่องการให้สิทธิ์นะครับผมก็ ดูคลิปอ่าคลิปคลิปก่อนผมนะครับผมสอนไว้แล้วนะครับลงตามนั้นเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาให้กดโอเคก็กดกลับนะครับผมโอเค อ่า หน้า interface มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอัปเดตมาใหม่แพ็ค skin นะครับผมอ่าแพ็ค skin มันจะมีเข้ามาใหม่นะครับอัปเดตเกี่ยวกับแพ็ค skin นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสามารถลงได้แล้วก็จะมี อ่าจูจุสึไคเซนอ่าอันแรกนะครับผมก็จะมีเยอะเลยนะครับผมที่ว่ารวม skin อะไรเยอะแยะนะครับผมเพื่อนๆมาเลือกลงตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็แพ็ค skin แบบนี้นะครับผม แต่บางคนนะครับผมอาจจะหลุดได้นะครับที่จะเลือกลงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะหลุดได้นะ ก็ส่วนตัวนะครับผมชอบมาลงเป็นตัวๆไปนะครับผมตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าอัปเดตมาใหม่นะครับผมจะยังเล่นได้หรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์จะยังคงสวยอยู่หรือเปล่านะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวผมลงตัวที่สวยๆแล้วกันเนาะ เอาเป็นมูลาดแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลงมูลาดให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะยังคงความสวยอยู่หรือเปล่าสำหรับ mod skin นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรา ลงอ่า อืมเดี๋ยวผมลง บิคุยะคุชิกินะครับผมอ่า skin นี้แล้วกันเนาะ อ่ากดเข้ามานะครับผมเพื่อนๆจะเห็นเอ่อให้ติ๊กตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ติ๊กเลยนะครับผมกันเกม error นะ แล้วก็เข้าไปในเกมนะครับมันอาจจะไม่มี เอ่อไม่มี skin ให้เราเห็นแต่ว่าเข้าไปในในตัวเกมมันก็จะมีนะครับผมมันก็จะเป็น mod skin ให้เลยนะครับบางคนเราไม่ต้องสงสัยนะ โอเค เราก็ดูจนโฆษณามันจบนะครับผม โอเคโฆษณาจบแล้วก็กดออกครับผม โอเคครับผมก็ลง skin เสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่า ก็เข้าไปในตัวเกมได้เลยครับผมไปไปดูในตัวเกมกันได้เลยครับผมไปกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้ดูในเรื่องของบั๊กนะครับของแอปนี้นะครับที่ มันมีอยู่ในในตอนนี้นะครับซึ่งเขาก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับผม ก็คือบั๊กของอาชีพนะครับผมอ่า มันจะเป็นตัว ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับผมเห็นไหม อ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็บั๊กของ บั๊กของ อ่าเดี๋ยวผมขอผ่อนเสียงแป๊บหนึ่งนะครับบั๊กของสมรภูมินะครับผมอ่า ตัวเม็ดเห็นไหมครับมันจะเป็นตัว W ไม่สามารถดูได้นะครับผมคะแนนของเม็ดตัวละครนะครับผมอ่าไม่ดูดูไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อโปรไฟล์ก็ ยังดูได้นะครับโปรไฟล์ยังดูได้แต่ว่าไอ้เรื่องที่มันขึ้นว่าเราติดเม็ดติดอะไรนี่มันจะไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนะ อ่าแล้วก็ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับผมคลั่งนะครับคลั่งก็ผมมองว่ามีบั๊กอยู่นะครับผมเห็นไหม บั๊กมีอยู่นะ ก็ถ้าใครรับได้นะครับก็สามารถลงได้เลยนะ ก็โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดู mod skin ที่เราลงมานะครับผมเป็น mod skin มูลาดนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลือกเป็น skin แรกนะครับก่อนจะลงผมแนะนำทุกครั้งให้เลือกเป็น skin แรกนะครับเพื่อนๆลงลง mod skin แล้วเข้ามาในตัวเกมนะครับอาจจะมองว่าทำไม mod mod skin มันไม่ติดนะครับที่มันที่มันเป็นอย่างนี้นะครับที่มันไม่ไม่ติดให้เราเห็นก็เพราะเราไปติ๊กเอ่อการ error นะครับเวลาเราโหลดเข้าเกมมันก็จะเป็น skin แรกนะครับผมแต่ว่าเวลาพอเราเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็น skin ที่เราลงนั่นเองนะครับผมนะ ถ้า เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่าเนาะโอเคครับผมไป ว่าจะเป็น skin เอ่อที่ผมลงมาหรือเปล่าสำหรับมูลาดนะ โอเค อ่าโอเค skin เราก็ติดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าพักก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ skin ที่เราลงมาก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตีธรรมดากันก่อนนะครับผม หนึ่ง สาม อ่าหนึ่งสองสาม อ่าครั้งที่สี่ก็จะเป็นการช็อตนะก็เหมือน
様子見をしている場合ではない。
skin เลยนะครับผม อ่ามาดู skill หนึ่งนะครับผมก็ยังคงความสวยอยู่หรือเปล่านะปึ๊บโอ้โหสวยมากนะครับผมปึ๊บอ่า เอฟเฟกต์ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถ้าปรับภาพสูงสุดนี่ผมว่าก็สวยเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ผมปรับภาพกลางนะครับผมเพื่อจะให้เกมมันลื่นขึ้นที่สุดนะครับผมอ่า
この私に膝をつかせることなど
เดี๋ยวมาดู skill สองนะครับผม
不可能だ。
ปึ๊บอ่าโอเคปิด cooldown ก่อนนะครับ ปุ๊บก็จะมีวงมาถือว่าสวยงามนะครับผม ในในส่วนตัวนะสำหรับ mod skin ถือว่าสวยงามเลยนะครับเอาไปเล่นได้ก็ ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะครับผมก็มีใครมี skin เอาไปเล่นได้ก็ดีอยู่นะ
様子見をしている場合ではない。
ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับผมปึ๊บนะมาดู ultimate กันนะครับผมดู ultimate กันนะ ปึ๊บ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 เป็นการสับนะครับผมอ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะนะดูกันนะครับผม ชิปชิปชิปโอเคนะครับผมเอฟเฟกถือว่าไม่ได้ด้อยไปกว่า skin จริงๆเลยนะครับผมก็ใครที่อยากจะลงนะครับลงได้เลยนะครับผม
この私に膝をつかせることなど不可能だ。
โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผม
Seen a lot of change,
ด้วยนะครับผม ก็ แล้วเจอกันใหม่นะ
been through a lot of pain.
ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและ
Some things are not the same as they were a year ago.
สวัสดีครับผม
But all will be okay. I move on each and every day.